สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะบีก็จะออกไปชอปปิ้งนะเพื่อนๆ แต่เราจะไม่เอาน้องโทนี่ไปนะคะ บีจะเอาน้องโทนี่ไว้ในบล็อกแบบนี้นะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะมันเป็นหน้าร้อน แดดมันแรงนะคะ ถ้าเอาน้องไปไว้ในรถอ่ะ แล้วก็เปิดกระจกให้เขาน่ะ มันก็จะมีปัญหานะคะ เพราะว่าคนที่นี่เขาค่อนข้างรักสัตว์นะ พอเขาเห็นเราอ่ะมีหมาเอาไว้ในรถอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะมาด่ามาว่าบางทีก็โทรหาตำรวจเลยนะ เพราะว่าตอนที่บีนะคะ ไปซื้อของอ่ะบีไม่สามารถที่จะเอาน้องเขาเข้าไปในร้านได้นะ เพราะว่า เออเขาห้ามนะคะ บีก็เลยจะเอาเขาไว้ในกล่องแบบนี้นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าบีเอาน้องเขาปล่อยไว้ข้างนอกใช่ไหม ก็ไม่ได้นะคะ ต้องใส่ในกล่องไว้แบบนี้นะคะ เพราะว่าถ้าปล่อยไว้ข้างนอกเขาก็จะวิ่งนะคะ แล้วเขาก็จะวิ่งเห่าอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็จะไปรบกวนเพื่อนบ้านอีกนะ เราก็จะเอาเขาใส่กล่องไว้อย่างนี้ ประมาณ สองสาม ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาเอาละโทนี่ เดี๋ยวเราเจอกันนะจ๊ะ วันนี้ที่ออสเตรียนะคะ อากาศดีนะเพื่อนๆ มีแสงแดดนะคะ เดี๋ยววันนี้จะเอาขวดนะคะ เอาลองไปหยอดดูนะเพื่อนๆว่ามันจะได้กี่บาทนะคะ <laughs> เป็นขวดพลาสติกนะคะ ที่บีอะเก็บเก็บไว้นะคะ นี่นะคะ คือขวดพลาสติก ตอนนี้นะคะเพื่อนๆบีก็ซื้อของที่ฮูเฟอร์นะคะ แล้วก็ซื้อเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะเดินทางต่อไปที่ช็อปลีเดิลนะ ซื้อ เอ่อ หลายอย่างนะคะ มีทั้งผักผลไม้นะ แล้วก็มีดอกไม้ด้วย ดอกไม้วันนี้ลดราคา <laughs> นะคะ แล้วก็มีพวกขนมนะคะ เอาบีเอาใส่ในกระติกไว้เนาะ มันจะได้ไม่เหี่ยว โอเค วันนี้มาคนเดียวนะคะ เอาน้องหมาไว้ที่บ้านนะจ๊ะเพื่อนๆ เพราะว่าเนี่ยแดดร้อนแบบนี้สงสารเขา ถ้าเกิดว่าเอาไว้ในรถใช่ไหมมันก็จะอบไง มันจะทำให้เขาแบบหายใจ ลำบากเนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่าคนที่นี่นะคะเขาไม่เห็นเราอย่างเงี้ยเขาก็ เขาก็อาจจะโทรแจ้งตำรวจได้นะเราก็เลยแบบว่าเอ่อตัดปัญหานะคะเอาน้องไว้ที่บ้านนะ ก็รีบช้อปปิ้งด้วยจะได้เสร็จเร็วๆจะได้กลับบ้านนะคะโอเคเพื่อนๆคะตอนนี้บีก็อยู่ที่เพนนีนะโอ้โห ต้นไม้เขาเหี่ยวแห้งไอ้นี่มากเลย เหมือนกับ ไม่ได้รดน้ำ โอ้ยมะม่วงที่เพนนีลดราคาบีซื้อจากโฮเฟอร์ไปสองลูกลูกละโอ้ เสียดายเนาะไม่ได้มานี่ก่อนนี่นะคะลดราคาจากหนึ่งเจ็ดเก้านะเหลือหนึ่งสองเก้าบีซื้อจากนี่แหละเอ้ยบีซื้อจากโฮเฟอร์ไปราคานี้นะ หนึ่งเจ็ดเก้า แต่ก็เอาไปหนึ่งลูกเนาะมันลดราคา <laughs> ห้าสิบเซนนะ บีชอบมาที่เพนนีนะคะเพราะว่าเอ่อหมูเนื้อเขาถูกแล้วก็มันก็มีหลากหลายด้วยนะมีแบบเอ่อทุกอย่างนะคะลิ้นหัวใจตับเครื่องในอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าคนชอบใช่ไหมแล้วก็พวกเนื้อหมูอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่อนข้างถูกเนาะ บีก็มีตู้เย็นแล้วไงบีก็เลยแบบว่า เอ่อ ซื้อไปแช่ไว้ได้นะคะมันจะได้ไม่ต้องเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะจะได้ไม่ต้องแบบเอ่อ เสียเวลาน่ะเพื่อนๆแล้วก็เนี่ยเห็นไหมมันลดราคา นะคะเนี่ยเป็นเนื้อสเต็กใช่ไหม ลดราคานะเนี่ยถูกนะเนี่ย เนี่ยสิบกว่าบาทอย่างเงี้ยค่ะสิบกว่ายูโรจ้ะเพื่อนๆมันถูกมันซื้อไปอย่างนี้ใช่ไหม ก็ ถูกดีนะคะ ซื้อไปเป็นชิ้นใหญ่แบบนี้ ซื้อเอาไปใส่ตู้เย็นไว้ นะคะ เดี๋ยวจอดรถก่อนแล้วจะพาเพื่อนๆมาดู ว่ามันมีหลากหลายนะ นี่จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นพวกหมูบดพวก เนื้อหมู สามารถซื้อเป็นชิ้นเล็กแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ซื้อแบบในแบบชิ้นใหญ่อย่างนี้เนี่ยเพื่อนๆดูสิเนี่ยขาหมูเห็นไหม แปดยูโรขาใหญ่มากนะคะนี่ แล้วก็จะมีพวกโซนของเนื้อนะ อันนี้ก็จะเป็นพวก pork chop เป็นเนื้อนะคะ อันนี้เนื้อติดกระดูก เดี๋ยวบีจะซื้อไปต้มซุปให้แฟนนะคะ นี่ตรงนี้ <laughs> เนี่ยค่ะ นี่จากเพื่อนๆ ปอดม้ามเครื่องในตับอะไรอย่างเงี้ย มันมีมันราคาถูกมากนี่เห็นไหม สองยูโรเองนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นพวกแบบคั่วตับคั่วปอดนะคะ เนี่ย หนึ่งยูโรแปดสิบสามค่ะ บีเคยซื้อไป ไปกินแล้วแต่เพื่อนๆ แต่บีมาอยู่ที่นี่นานแล้วไง บีก็เลยแบบว่า เอ่อ ไม่ค่อยทาน <laughs> กินได้นะคะ แต่ว่า มันกินไม่ค่อยสนิทใจแล้ว อันนี้เป็นขาหมูนะคะ เป็นขาหมูคากินะ สามารถซื้อไปต้มซุปได้นะคะ บีกำลังจะหากระดูกค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวบีจะทำต้มซุปให้คุณสามีนะ อันนี้กระดูกแบบนี้ไม่เอา อือหือ อยากได้ข้อกระดูกนะคะ วันนี้นะคะบีก็เอาขวดมารีไซเคิลนะคะ เพื่อนๆที่ตอนนี้นะคะเขาให้เก็บขวดพลาสติกนะ เครื่องนี้ก็จะเป็นเอ่อเครื่องที่ว่า บีเอาขวดมาคืนนะคะ บีก็จะเอาขวดใส่ลงไปในนี้นะคะ เขาก็จะขึ้นเป็นแบบ รายการนะคะว่ามีพลาสติกกี่ใบนะคะ ตอนนี้บีเอามา ขึ้นเงินนะคะ ได้ทั้งหมด สี่ยูโรนะคะ เจ็ดสิบห้า แล้วเราก็จะเข้าไปซื้อของกันนะคะ ข้างใน หลังจากนั้นก็จะได้นะคะ เอ่อ แล้วก็จะเอาใบนี้ไปให้เขานะคะ เขาก็จะหักเงินไปด้วยนะเพื่อนๆ ไปจ้ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ลีเดิล มันมีขวดที่แลกได้ด้วย แล้วก็แลกไม่ได้นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ อันไหนแลกได้ บีก็แลก อันไหนแลกไม่ได้ บีก็จะเอาไปใส่ ให้กับ เอ่อ เกมไมเดอร์นะคะ เป็นขวดพลาสติกจ้ะ โห เพื่อนๆช้ำใจมาก ไปซื้อมะม่วงใช่ไหม อยู่ที่โฮเฟอร์เนาะ หนึ่งยูโรเจ็ดสิบเก้า แล้วก็มาเจอที่เพนนี เหลือยูโรยี่สิบเก้า ตอนนี้นะคะที่ เอ่อ ลีเดิลนะ เหลือ แปดสิบเก้า เซนต์ โอ้ my god แต่ว่ามัน มันแข็งนะคะ บีก็จะซื้อไปลูกหนึ่ง <laughs> ซื้อทุกทีเลยเนาะ เพื่อนๆเนาะ โอ้ย ได้มะม่วงไปทั้งหมดเท่าไหร่ สี่ลูกแล้วเนาะ เอาไปแบบแข็งๆ <laughs> นี่นะคะพี่ซื้อของจากโฮเฟอร์นะเพื่อนๆ รถนี้หมดไปห้าสิบยูโรนะคะ ตอนนี้นะคะบีก็ช้อปปิ้งเสร็จแล้วจ้า ไปค่ะกลับบ้านกัน เพื่อนๆคะ ตอนนี้บีก็อยู่เอ่อ ระหว่างทางเดินนะคะ เอ่อมีพี่เขานะคะอยากรู้เนาะว่าไอ้ลูกกลมๆนี่นะคะ มันคืออะไร มันก็คือหญ้านะคะเพื่อนๆ เขาก็จะห่อหญ้านะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงแบบว่าหน้าร้อน นะคะ เขาก็จะเก็บเกี่ยวเอ่อหญ้านะคะ เพราะว่าหญ้ามันขึ้นเนี่ยนะ เขาก็จะทำแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็จะ ถ้าเกิดว่าจะทำเป็นหญ้าแห้ง เขาก็จะตากให้มันแห้ง แต่ว่าหญ้าพวกที่ ใส่ในเอ่อพลาสติกกลมๆที่เขาพันไว้เนี่ยค่ะ มันจะเป็นหญ้าสดนะคะเพื่อนๆ คือเอาไว้ให้วัวกินนะคะ บีก็เคยถามแฟนบี แฟนบีบอกว่า มันก็จะเป็นหญ้าสด แล้วก็จะมีหญ้าเน่า มันจะมีแบคทีเรีย แต่ว่ามันเป็นแบคทีเรียที่ดีนะคะ วัวมันสามารถกินได้นะ แล้วก็ สีนะคะ สีของที่เขาห่อพลาสติกนะคะ ไม่เกี่ยวกัน คือสีอะไรก็ได้ สีดำ สีเขียว สีชมพูก็แล้วแต่เลยว่าพลาสติกสีอะไร แต่คือว่าข้างในนะคะ ก็จะเป็นหญ้านะคะ เหมือนกันหมดนะ นี่นะ ข้างหน้าบีเขาก็ตัดนะคะ ตัดหญ้า แล้วก็ตากหญ้าไว้ตรงนี้นะคะ พอดีว่าขับรถผ่านมาพอดีนะ มันเห็นเราก็เลยเออ จะทำคลิปนะคะ บอกพี่ๆนะคะ เพราะว่ามีพี่บางคนเขาอยากรู้นะคะว่า เอ่อ ไอ้ก้อนกลมๆอะค่ะ ข้างในมันคืออะไร เมื่อก่อนเนี้ยบีก็อยากรู้ค่ะ แต่ว่าตอนนี้บีรู้แล้วเนาะ บีก็เลยเออเอาความรู้ที่บีมีหรือว่าหามานะคะ เอามาบอกพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะคะ เอาละจ้ะ ตอนนี้เดี๋ยวขับรถกลับก่อน <laughs> ตอนนี้นะคะบีก็มาถึงบ้านแล้วนะเพื่อนๆ นี่นะคะ นี่เป็นผลไม้ที่ไปซื้อมานะ <laughs> ไปเจอที่โฮเฟอร์นะคะ ก็เลยซื้อที่โฮเฟอร์ก่อนนะ มะม่วงสองลูกราคาหนึ่งยูโรเจ็ดสิบเก้านะ พอมาเจอที่เพนนีนะคะ ลดราคานะคะ ซื้ออีกนะเพื่อนๆ เอ่อ ยูโรยี่สิบเก้านะคะ พอมาที่ลีเดิลค่ะ ลีเดิลดันลดอีกนะคะ เหลือแปดสิบเก้าซื้อมาอีกค่ะเพื่อนๆ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ บีซื้อมาบีก็กินนะคะ อันนี้มะม่วงเนาะ เอ่อ มีกล้วยนะคะ ได้ไข่มา สองแผงนะคะ อันนี้สิบแปด สิบแปดลูกนะ แพ็คหนึ่ง ปกติอะบีซื้อสิบห้า สิบห้าลูกนะคะ แล้วก็ ราคาเท่ากับสิบแปดเลยนะ บีก็เลยซื้ออันนี้มานะคะ แล้วก็ได้สตรอเบอรี่มาด้วยนะเพื่อนๆ แล้วก็มีดอกไม้ค่ะ ลดราคา ฝั่งนี้ อันนี้เป็นข้าวนะคะ jasmine rice นะคะ คือยังไงต้องมีข้าวกินนะ บีก็จะซื้อข้าวมาตุนไว้นะคะ มีวุ้นเส้น ซื้อไก่มาหนึ่งตัว ปาปริก้ามะเขือเทศนะคะ ซื้อแฮมอันนี้มาเดี๋ยว เอ้ยเบคอนอันนี้เดี๋ยวบีจะทำกับข้าวให้แฟนนะ มีเห็ด มีถั่วนะคะ แล้วก็มีนะคะ มะนาว กระเทียม หัวหอม พวกนี้นะคะ เป็น บีไปซื้อมาจากเพนนีนะ เป็นกระดูก เป็นเอ่อ กึ๋นไก่นะคะ แล้วก็จะมีเนื้อ แล้วก็จะมีข้อนี่ค่ะ นี่นะคะ กระดูกข้อนะเพื่อนๆ เดี๋ยวบีจะต้มซุปให้คุณสามีนะคะ แล้วก็จะผัดเบคอน กับเอ่อ สปาเกตตี้ของเขานะ แล้วก็ มีของบางส่วนนะคะ ที่บีเอาเก็บเข้าตู้เย็นไปแล้วนะคะ เพราะว่าเออมันจะละลายนะ พวกไอติม พวกขนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีเยอะอยู่ วันนี้บีซื้อของค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าบีมีตู้เย็นแล้วเพื่อนๆบีก็เลยแบบจะซื้อของมาตุนไว้ เพราะว่าบางทีเราเจอของถูกเราก็ตุนได้นะ นี่แหละค่ะ ก็จะประมาณนี้ แต่ว่าซื้อเยอะวันนี้มันลดราคาใช่ไหม มันก็ เงินเสียไปเท่าเดิมแต่เราได้ของเยอะขึ้นนะคะ เพราะว่าเอ่อบีก็ดู ของที่มันไม่แพงมาก แล้วก็วันนี้บีไปแลกขวดมาด้วยนะคะ บีได้มา ห้ายูโรนะคะ แลกขวด โอเคนะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะบีกำลังทำอาหารให้แฟนนะเพื่อนๆ เวลาที่บีออกไปชอปปิ้งนะคะ บีก็จะซื้อ เนื้อซื้อไขข้อมา ซื้อผักนะคะมา เพื่อที่จะมาทำซุปเนื้อนะคะให้แฟน ตอนนี้กำลังจะทำ Kartoffeln gebraten นะคะ ก็จะทำง่ายๆค่ะ จะใช้ เนยแล้วก็หัวหอมนะคะ ผัดใส่ด้วยกัน พอหอมนะคะ เริ่มเหลืองแล้วนะเพื่อนๆ เราก็จะใส่กับมันฝรั่ง แล้วก็เราก็จะใส่ แครอทนะคะ ให้เพิ่มสีสัน แล้วบีนะคะก็จะบดนะคะ มันฝรั่งแบบนี้ ทำให้มันแตกนะคะ แต่ว่าจะไม่ทำให้มันละเอียดนะเพื่อนๆ มันฝรั่งกับแครอทนะคะ บีก็ เอาต้มใส่ลงไปในหม้อนะคะ น้ำซุป สุกแล้วก็เนี่ยค่ะ จะเอามา เอามาทอดใส่กระทะนะคะ ให้มันเหลืองๆ พอมันฝรั่งของเรานะคะ เริ่มเหลืองนะเพื่อนๆ เราก็จะปรุงรสนะคะด้วยเกลือแล้วก็พริกไทยค่ะ ให้มันมีรสชาตินะคะ อาหารฝรั่งทำง่ายนะคะ ปรุงไม่ยาก มีเกลือมีพริกไทยนะคะ แค่นี้เลยเสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ บีก็เอามันฝรั่งไปใส่ถ้วยนะ เพื่อที่จะทำให้มันสวยงามนะคะเพื่อนๆ <laughs> นี่มันก็จะออกมาแบบนี้ นะคะ อันนี้เพิ่มสีสัน โรยพริกไทยนะคะ แล้วก็จะมี กระดูกเนื้อนะคะ แล้วก็จะโรยน้ำไปหน่อยหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ มันแห้งนะ ก็มาทำน้ำซุปนะคะ อันนี้มันก็จะกินกับน้ำซุป อันนี้ก็เป็นผักที่เรานะคะ ต้มลงไปในหม้อนะเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นกระดูกนะคะ ไขข้อ นี่ แล้วก็เอาน้ำซุปใส่ลงไป เพิ่มความสวยงามนะคะ โรยพริกไทย นี่ค่ะ อาหารของบีวันนี้ เขาก็จะกินกับตัวนี้นะคะ อันนี้เคนนะคะ หรือเป็นวาซาบินะคะ รสชาติมันจะคือวาซาบิเลยนะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะทำชลาเกอร์โอบะนะคะ หรือวิปครีมนะ บีชอบตีใส่โหลแบบนี้นะคะ มันจะได้ไม่กระเด็นค่ะเพื่อนๆ ถ้าเราใส่ไอ้ นี่จะเพื่อนๆวันนี้บีซื้อสตรอเบอรี่นะคะ ลดราคามา แฟนบีก็เลย เอ่อ ให้บีทำ วิปครีมนะคะ เพื่อที่จะกินกับสตรอเบอรี่ค่ะเพื่อนๆ ล้างสตรอเบอรี่นะคะ เรียบร้อยแล้ว บีก็จะเอาผ้า ซับ จะหั่นสตรอเบอรี่นะคะ ให้มันเป็นแบบเป็นชิ้น เล็กๆหน่อยนะคะ เราจะไม่ได้ใส่เป็น เป็นลูกนะเพื่อนๆ หั่นสตรอเบอรี่เรียบร้อยแล้วนะคะ บีก็จะไปเอาถ้วยมาใส่ชลาเกอร์โอบัตหรือว่าวิปครีมนะคะเพื่อนๆ ทำง่ายนะคะ ก็พอเราทำวิปครีมเสร็จแล้วนะคะ เราก็ เอามาใส่ถ้วย หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเอาสตรอเบอรี่นะคะ ที่เรา หั่นนะคะ เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เอามาโรยไว้ข้างบนนะ นี่ค่ะ ชอบเยอะก็ใส่เยอะได้เลยนะคะ แล้วแต่เราเลยนะ อันนี้ แต่บีก็จะทำให้พอดีค่ะ ไม่ให้มันเยอะไปแล้วก็น้อยไปนะคะ หลังจากนั้นนะคะ บีก็จะโรยน้ำตาลไอซิ่ง น้ำตาลไอซิ่งอ่ะ มันก็จะเป็นก้อนนะเพื่อนๆ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำแบบนี้นะคะ มันจะไม่เป็นก้อนนะ มันจะเป็นผงดีมากเลย นี่นะคะ เสร็จแล้ว ไปทานขนมหวานด้วยกันค่ะ